ชื่อหลุดดาราโชว์คลิปหลุดว่อนทวิตเห็นหน้าต้องร้องอ๋อว่อนทวิตเตอร์หลังมีคลิปหน้าคล้ายนักร้องรุ่นใหญ่วิดีโอคอลกับสาวรายหนึ่งเปลือยทั้งตัว พร้อมโชว์สาหร่ายล่าสุดอักษรย่อหลุดเพียบ หลังมีคลิปหน้าคล้ายนักร้องรุ่นใหญ่กำลังวิดีโอคอลหาสาว พร้อมถอดเสื้อผ้าโชว์เสียวเห็นสาหร่ายและอนาคอนดา ฝ่ายชายโชว์เสียวไม่ยั้งสีหน้ายิ้มแย้มแฮปปี้แบบสุดๆ ล่าสุดตัวย่อหลุดเพียบหลังเพจดังแชร์โพสต์อาทิเช่น ดังเรื่องทางนี้ปอค่ะ ปังปังปัง ดอปอ และอีกมากมาย งานนี้ก็ต้องเดากันต่อว่าตัวย่อที่หลุดออกมาเป็นใครและจะใช่หรือไม่ พอรู้ว่าใครนี่ไม่ขอกดดูเลยจ้า อะไรคือสาหร่ายเลยคะ ปอค่ะ อ๋อ ปังปังปัง ดอปอ ขอภาพประกอบหน่อย อ๋อ ใครอะรู้เลยว่าใคร พอจุดชัวร์ และคอมเมนต์อื่น ๆ อีกมากมาย และนี่ก็เป็นข่าวดังทันกระแส และท่านผู้ชมจะไม่พลาดทุกการติดตาม ขอบคุณค่ะ